วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะมาแล้วนะมาพร้อมกับเรื่องราวนะครับในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะฮะก็อยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะไม่ยากเลยนะก็มาที่ YouTube ของ RMUTP Live ก็มาแล้วอย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิดีเด็ดวันนี้นะวิดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับไขคำตอบคลิปดวงอาทิตย์ซ้อนนะเขาบอกว่าอาจเป็นภาพสะท้อนจากกระจกเอายังไงกันนะนะเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับเรื่องราวจากเชียงใหม่ครับคุณผู้ฟังเชียงใหม่ Kick Off นะอำเภอสารภีไม่เผานะเราทำปุ๋ยครับคุณผู้ฟังเอาเรื่องนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะเป็นการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของเรือขนส่งแร่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมนะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน สามพัน ตันต่อปีนะครับอ่าลดอย่างไร นะครับมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกแต่ช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงนี้วินาหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ช่วงนี้ก็เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับกับเรื่องราวจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะได้ไขคำตอบนะครับคลิปดวงอาทิตย์สองดวงซ้อนนะชี้อาจเป็นภาพสะท้อนจากกระจกเอายังไงกันแน่นะมาดูเรื่องราวตรงนี้กันเลยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับดอกเตอร์มติพลตั้งมติธรรมครับนักวิชาการดาราศาสตร์จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือสดรนะกล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับปรากฏภาพของดวงอาทิตย์สีแดงซ้อนกันส องถึงสาม ดวงนะฮะมีการแสดงความคิดเห็นนะตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นจำนวนมากโดยจากหลักฐานที่มีเพียงวิเคราะห์คลิปวิดีโอเบื้องต้นนะเป็นไปได้ว่าอาจเกิดจากภาพสะท้อนกระจกนักวิชาการดารา ดาราศาสตร์นะจากสดรเนี่ยอธิบายเพิ่มนะว่าเบื้องต้นปรากฏการณ์ที่สามารถทำให้ดวงอาทิตย์ปรากฏได้หลายดวงนั้นมีหลายสาเหตุนะครับตั้งแต่การสะท้อนภายในเลนส์ของกล้องเองนะการสะท้อนกับกระจกอาคารไปจนถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศหากเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการสะท้อนภายในกล้องนั้นจุดสังเกตเลยนะฮะก็คือตำแหน่งของแสงมักเปลี่ยนตามมุม มุมของกล้องที่ส่ายไปมานะซึ่งไม่ปรากฏในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับและปรากฏการณ์นี้จะไม่สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคุณผู้ฟังส่วนปรากฏการณ์ในชั้นบรรยากาศที่อาจสะท้อนและหักเหแสงจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้สามารถสังเกตเห็นแสงจากดวงอาทิตย์ในมุมที่เปลี่ยนไปได้นั้นก็มีอยู่ด้วยกันนะอยู่หลายปรากฏการณ์นะอย่างเช่น Sundog Sunpula นะ Novaya เซ อา Zemlya Effect นะครับแล้วก็อาจจะมีปรากฏการณ์อื่นๆนะอย่างไรก็ตามข้อสังเกตที่สำคัญนะครับก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากชั้นบรรยากาศตามธรรมชาตินั้นมักจะมีสมมาตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบวงกลมอย่างเช่นรุ้งกินน้ำนะคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูนะรุ้งกินน้ำนะครับหรือดวงอาทิตย์ทรงกลดตามแนวนอนนะอย่างเช่น Sunpula แล้วก็ Novaya Zemlya นะหรือตามแนวตั้งก็อย่างเช่น sundog ประมาณนี้นะสืบเนื่องมาจากรูปร่างทรงกลมของหยดน้ำนะและการสะท้อนภายในผลึกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศที่กำลังตกลงตามแรงโน้มถ่วงตามลำดับครับแต่หากสังเกตจากคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยนะจะพบว่าปรากฏการณ์ที่สังเกตเห็นได้นั้นนะครับมีภาพลวงของดวงอาทิตย์ปรากฏในแนวที่เฉียงออกไปในทิศทางเดียวขัดแย้งกับสมมาตรที่สามารถพบได้ในชั้นบรรยากาศเป็นการยากนะที่จะอธิบายนะครับว่าอนุภาคในอากาศจะต้องมีการเรียงตัวกันอย่างไรจึงจะสามารถสังเกตเห็นภาพลวงของดวงอาทิตย์ที่เฉียงไปทางบนขวาเพียงอย่างเดียวได้ทั้งนี้หากสังเกตจากภาพดวงอาทิตย์สองดวงที่มีการเผยแพร่ในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งจากนิวซีแลนด์เอ่ยนะหรือจากจีนก็ตามนะต่างก็พบว่ามีการเรียงตัวของดวงอาทิตย์ในแนวราบด้วยกันทั้งนั้นนอกจากนี้ครับโดยทั่วไปแล้วพื้นผิวที่เกิดการสะท้อนหรือหักเหในชั้นบรรยากาศนั้นเนี่ยมักจะมีลักษณะที่เบลอครับไม่ได้เป็นขอบที่ชัดเจนสืบเนื่องมาจากระนาบการสะท้อนแสงที่ซ้อนกันหลายระนาบตลอดทั้งมวลอากาศในขณะที่ภาพดวงอาทิตย์ที่ปรากฏในสื่อออนไลน์ดังกล่าวครับมีขอบชัดเจนเลยนะจึงบ่งชี้ว่าเกิดจากการสะท้อนจากพื้นผิวแบนราบที่มีความหนาเพียงแผ่น บางๆในระนาบเดียวนะครับซึ่งไม่เอ่อไม่ได้สอดคล้องกับการสะท้อนจากชั้นบรรยากาศดร.มติพลนะยังบอกอีกนะครับว่ายังมีปริศนาอีกว่าหากชั้นบรรยากาศสามารถเบี่ยงทิศทางแสงอาทิตย์ได้แล้วเพราะเหตุใดครับสมมาตรวงกลมของดวงอาทิตย์ดวงเดิมจึงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเมื่อภาพลวงตาดังกล่าวซ้อนทับกับดวงอาทิตย์อยู่ซึ่งหากสังเกตจากปรากฏการณ์โนวยาเซมยาแล้วเนี่ยนะทั่วๆไปนั้นเนี่ยจะพบว่าดวงอาทิตย์เดิมนั้นไม่ได้ปรากฏเป็นวงกลมที่สมมาตรอีกต่อไปและแม้กระทั่งปรากฏการณ์ที่พบในนิวซีแลนด์หรือจีนนะก็ล้วนแล้วแต่ไม่เอ่อไม่ได้ปรากฏดวงอาทิตย์ที่มีขอบเป็นวงกลมซ้อนกันด้วยเอ่อด้วยกันทั้งนั้นนะครับด้วยเหตุที่ภาพที่ปรากฏนั้นเป็นดวงอาทิตย์ที่มีขอบคมซ้อนทับกันเป็นแนวเฉียงในทิศทางเดียวนะครับโดยไม่ได้ยืดออกแต่อย่างใดจึงสามารถสรุปได้นะครับว่าวัตถุที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดภาพซ้อนกันนั้นเนี่ยควรจะเป็นวัตถุที่มีการเรียงตัวเป็นระนาบแผ่นบางเพียงแผ่นเดียวซึ่งวัตถุที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั้นน่าจะเป็นมากที่สุดในกรณีนี้เนี่ยน่าจะเป็นกระจกของอาคารที่ถ่ายอยู่ อ่ะ ยังไงกันแน่ในคุณผู้ฟังนะเพราะนั้นบางทีเนี่ยบางปรากฏการณ์นะครับ บางทีก็อาจจะมโนไปเองว่าอ่ะมันมีปรากฏการณ์ที่น่าดูแปลกๆเนาะแต่จริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับมันนี้บางทีเนี่ยอาจจะเป็นนะอาจจะเป็นสิ่งที่นะครับใกล้ตัวเราเลยนะคุณผู้ฟังอย่างนะปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์นี่ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการสะท้อนจากเพียงแค่กระจกแค่นั้นเองนะแต่นะครับพอทำขึ้นมาปุ๊บอ่ากลายเป็นดูเหมือนจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่เนาะนะเป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะไม่เคยนะครับมนุษยชาติยังไม่เคยเห็นมาก่อนแต่จริงไม่ใช่นะฮะบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะหรือบางทีจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรกันเลยแค่ถ่ายนะสะท้อนจากกระจกแค่นั้นเองนะครับอาจจะไม่มีอะไรแต่ก็ไม่แน่นะครับบางทีมันอาจจะมีปรากฏการณ์นะที่ อ่าไม่คาดคิดนะครับก็อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตใครจะไปรู้นะก็ต้องติดตามก็ต้องนะครับสังเกตกันต่อไปนะบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ดูแล้วจริงมันไม่ซับซ้อนอะไรหรอกนะแต่บางทีอาจจะมีอันที่อาจจะเป็นเรื่องที่อ่ะอาจจะต้องสืบค้นนะครับติดตามกันต่อไปเพราะว่าเรื่องก็อาจจะมีความซับซ้อนบ้างอะไรบ้างนะตรงนี้นะครับอ่ะนี่คือนะเรื่องราวที่อาจจะฝากให้คิดนะครับในเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งกับทางสดรนะหรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับไขคำเอ่อไขคำตอบคลิปดวงอาทิตย์ซ้อนชี้อาจเป็นภาพสะท้อนจากกระจกนะอ่ะก็ ติดตามกันต่อไปตรงนี้นะครับอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรที่นะครับไม่คาดคิดเกิดขึ้นมากไปกว่านั้นก็นะครับอาจจะเป็นไปได้นะอ่านี่คือวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปเชียงใหม่ครับเชียงใหม่ Kick Off อำเภอสารภีไม่เผาเราทำปุ๋ยอ่าไอเดียนี้แคมเปญนี้น่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการนะมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับมีหลากหลายช่องในการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะจากทาง Facebook ก็ดีนะ Facebook ก็ทักแชทกันได้ไปที่แฟนเพจของ RMUTP Live นะแล้วก็ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ติชมรายการนะครับจะแนะนำอะไรหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะมีหลากหลายช่องทางสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งนะคุณผู้ฟังหรือว่า นะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะอันนี้ที่สำคัญเลยไม่หรือละที่สำคัญเลยก็คือนะคุณผู้ฟังอย่าลืมนะฟังวิทย์ดีเด่นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทางสถานีให้เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปแอวเหนือกันนะไปที่เชียงใหม่ครับคุณผู้ฟังที่เชียงใหม่ Kick Off อำเภอสารภีไม่เผาเราทำปุ๋ยครับอ้าวน่าสนใจนะไอเดียนี้นะเป็นการช่วยลดเอ่อลดภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยิ่งช่วงหน้าหนาวเอ่ยหน้าร้อนเอ่ยนะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มานะบางทีก็ นะสับสนว่าเป็นหมอกหรือควันกันแน่นะฮะบางทีก็ไม่แน่นะอาจจะไม่ใช่หมอกนะอาจจะเป็นควันจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อาจเป็นได้นะครับอ่ะมาดูกันตรงนี้เลยนะที่สำนักงานเทศบาลตำบลสารภีแห่งที่สองอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายวรุษวิสิทธิ์ศิลป์ในอำเภอสารภีนะร่วมเปิดกิจกรรม Kick Off อำเภอสารภีไม่เผาเราทำปุ๋ยปฏิบัติการเดินเข้าหาไฟลดการเผานะก็คือการเปลี่ยนพื้นที่เผาไหม้ให้ปลอดการเผาโดยใช้วิธีการอื่นเข้ามาบริหารจัดการเชื้อเพลิงแทนนะครับในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลสารพีมีถนนหมายเลขหนึ่ง ศูนย์หก เส้นเชียงใหม่ลำพูนนะเป็นถนนที่มีความงดงามของต้นยางนาทั้งสองข้างทางนะโดยมีมากถึงสามร้อยสิบสองต้นในแต่ละปีจะมีใบดอกลูกยางนาร่วงหล่นบนถนนในปริมาณมากเทศบาลครับจึงได้เกิดแนวคิดในการส่งเสริมการจัดทำปุ๋ยหมักนะปุ๋ยหมักเลยนะจากใบยางนาแบบไม่พลิกกองเพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากปุ๋ยหมักให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งมีผลให้สามารถลดการเผาใบยางนาที่ก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศหรือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอำเภอสารภีจึงร่วมกับเทศบาลตำบลสารภีครับจัดกิจกรรมนี้ขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนตัวแทนเกษตรกรของทุกหมู่บ้านในพื้นที่เทศบาลตำบลสารภีและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ชื่นชมการทำงานอย่างเข้มแข็งของทุกภาคส่วนที่มีส่วนช่วยให้ภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เทียบกับนะเทียบกันกับในช่วงเดือนมกราคมของปีที่แล้วเนี่ยนะครับลดลงกว่าร้อยละเจ็ดสิบซึ่งยังต้องมีความร่วมมืออย่างเข้มข้นต่อไปเพื่อผ่านช่วงภาวะหมอกควันไปด้วยกันคืนอากาศสดใสให้ทุกคนนะครับอ่ะก็เป็นเห็นแบบนี้แล้วนะครับก็คนไทยเราก็มีความหวังกันมากขึ้นนะในเรื่องราวของการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มากก็น้อยนะครับเรื่องราวนะที่ทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่แค่ที่ตำบลที่เอ่อเมืองสารพีที่เชียงใหม่ที่เดียวนะครับจะเห็นว่าหลายพื้นที่ถ้าได้ฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วเนี่ยจะมีหลากหลายพื้นที่ครับที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องราวของการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนะเยอะแยะมากมายหลากหลายพื้นที่เลยนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะจะทำให้เป็นการคืนนะครับอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับนะบางทีนะการคาดเดาว่าอนาคตข้างหน้าเราต้องซื้ออากาศกันหรือเปล่าไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือของพวกเราทุกคนเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะ ผ่อนคลายหรืออาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้ออากาศนะฮะมาสูดอะไรพวกนี้นะประมาณนี้นะครับนะเราช่วยกันครับรับรองว่าลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับไม่ช้าก็เร็วเลยทีเดียวนะอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะกับเรื่องราวของเชียงใหม่นะ Kick Off อำเภอสารพีไม่เผาเราทำปุ๋ยนะไอเดียนี้น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของเรือขนส่งแร่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมนะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน สามพัน ตันต่อปีเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อกับช่วงของวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทยสถานโลก
และแล้วก็มาถึงช่วงวิสถานโลกครับคุณผู้ฟังในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เรื่องราววิสถานโลกครับเรื่องราวจากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเหมืองแร่ของบราซิลนะร่วมมือกับผู้ขนส่งแร่รายใหญ่ที่สุดของโลกชาวโอมานครับซึ่งมีน้ำหนักบรรทุก สี่แสน ตันขับเคลื่อนด้วยแรงลมล้ำสมัยลดการปล่อยคาร์บอนครับตามรายงานขององค์การการเดินเรือระหว่างประเทศอุตสาหกรรมนี้ผลิตคาร์บอนได้มากกว่า แปดร้อยสามสิบ ล้านตันในแต่ละปีซึ่งเป็นจำนวนมากเท่ากับโรงไฟฟ้าถ่านหิน สองร้อยแปดสิบสาม แห่งที่ผลิตการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในหนึ่งปีอุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือจึงเผชิญกับแรงกดดันจากนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะและนักลงทุนให้เร่งลดการปล่อยคาร์บอนทำให้ผู้ขนส่งสินค้ารายใหญ่ศึกษาหาวิธีเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดจนพบว่าพลังงานลมหมุนเวียนเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการศึกษาเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยแรงลมจะถูกติดตั้งบนเรือขนส่งแร่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีขนาด สี่แสน ตันโดยจะมีการติดตั้งเรือใบโร โรเตอร์เซลนะครับจำนวน ห้า ลำโดยมีเป้าหมายเพื่อการศึกษาความสามารถในการลดการใช้พลังงานและการปล่อยก๊าซคาร์บอนของเรือบรรทุกสินค้าของพลังงานลมเรือพลังงานลมรูปทรงกระบอกมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เมตรและสูง สามสิบห้า เมตรนะครับโดยจะจับพลังงานลมเพื่อเพิ่มแรงขับไปข้างหน้าและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานนะซึ่งเส้นทางทะเลลึกส่วนใหญ่ที่เรือขนส่งพลังงานลมเดินทางผ่านจะอยู่ระหว่างบราซิลจีนและตะวันออกกลางเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เหมาะสำหรับการใช้พลังงานลมเรือขนส่งแร่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมมีกำหนดสรุปในไตรมาสที่สองของปีนี้นะครับและคาดว่าจะให้ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างมีนัยสำคัญอย่างเช่นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สามพัน ตันต่อปีและลดการใช้เชื้อเพลิงได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวนี้นะครับนะไม่ใช่แค่ที่ไทยที่เดียวนะเดี๋ยวนี้หลายประเทศทั่วโลกก็เริ่มให้ความสนใจนะให้ความสำคัญในเรื่องราวของการลดคาร์บอนนะครับนะเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ให้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะคุณผู้ฟังนะครับอ่ะอย่างน้อยๆนะเราอย่างที่ช่วงที่เราได้บอกนะครับเราร่วมใจกันคนละไม้คนละมือนะง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นที่ไทยเราก็นะหรือจะเป็นต่างประเทศก็ลองอาจจะลองไปใช้ดูนะครับปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละหนึ่งต้นนะครับแค่นั้นเองนะครับผมกำลังลองหาดูว่าจะปลูกนะครับต้นไม้หนึ่งนะหนึ่งต้นนี้อย่างไรขอแค่คนละต้นครับคุณผู้ฟังรับรองว่านะคืนพื้นที่สีเขียวกลับมา น่าจะนะครับน่าจะมีโอกาสนะได้ นะครับในไม่ช้าก็เร็วนะอ่ะนี่คือวิสถานโลกกับเรื่องราวของเรือขนส่งแร่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมนะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน สามพัน ตันต่อปีนะครับนี่คือวิสถานโลกครับมาถึงท้ายรายการกันตรงนี้ใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการต่างๆของทาง RMUTP Live นะครับนะได้ในทาง YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาที่ YouTube แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีหลากหลายรายการให้เลือกนะติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันได้บางรายการสามารถที่จะเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการได้เลยนะครับนะก็นะเป็น เอ่อเป็นเขาเรียกว่านะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่จะได้เห็นหน้าตาเห็นทั้งภาพทั้งเสียงกันเลยทีเดียวนะนะหรือว่าอยากจะฟังแต่เสียงก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกนะตามสะดวกตามความชื่นชอบของคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังชอบรายการไหนนะครับหรือว่าตอนไหนคลิปไหนก็เลือกคลิปได้ตามใจชอบเลยนะปกคลิปสวยงามน่าติดตามเข้าไปนะรับชมรับฟังกันนะครับชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปนั้นได้เลยนะแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามกันได้ครับกับทาง YouTube ของ RMUTP Live และถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆนะเราย้ำกันทุกตอนนะครับย้ำกันอยู่เรื่อยๆครับว่าอย่าอย่าลืมเลยเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live แล้วเราก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันก็สัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด